เดี๋ยวกำลังจะไปเที่ยวนะคะที่สะพาน ชื่อว่าอะไรสะพาน Chapel นะคะ โดยที่จากสถานีเนี่ยไปง่ายมากเลย โอเค นี่ค่ะก็คือ ออกจากสถานี เดี๋ยวเราออกจากสถานีแล้วเราก็ข้ามถนน นี่ Welcome in Lucerne นี่ถ้าเราหันหลังกลับไปก็จะเป็น สถานีลูเซิร์นค่ะ แล้วอันนี้เราข้ามสถานีมาแล้วก็เดินไป เดินไปพร้อมกันดีกว่า นี่ค่ะ ตรงนี้แสงสวยมากเลย ข้างหลังเราตรงนู้นคือสะพาน Chapel นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูวิวกัน อันนี้เป็นเรือนะคะ ที่เดี๋ยวเราก็น่าจะต้องไปขึ้นเรือลำนี้เพื่อไปที่ Bürgenstock Hotel ที่เราจะพักในคืนนี้นะคะ